ทำก้อยนะคะ ก้อยขมค่ะพี่น้อง ก็มีอะไรมั่งนะยายแก๊สมี
ไอ
เนื้อบดเนาะ
เนื้อไอเนื้อบดเออ
ซื้อมาจากไอ้ร้านไอ้ช้อปปิ้งทั่วไป
ไอ ชอบปิ้งเออ
ค่ะ แล้วก็มีหั่นหอม
เออแล้วก็พริก
พริกสดค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนะคะให้ดูหน่อยค่ะ
เออแล้วก็บีบมะนาวบีบ
แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็บีบมุกนาวบ้านฉันเรียกมุกนาวด้วยใส่เข้าไป
เออ
แล้วก็ขยำรวมเข้าไปขยำจน
ขยำ จ้าขยำรวมรวมกัน
จากแรกๆมันเป็นสีสีมืดๆเนาะแก๊สเนาะ
อืมกลายเป็นสีตอนแรกสีดำตอนนี้กลายเป็นเนื้อเหมือนเนื้อบด
ตบ จ้ะแล้วก็ใส่เกลือไปด้วยเนาะแก๊สเนาะ
อืมใส่เกลือ
เธอขยับมานี่ก็ได้เออนี่ขยับมานี่ก็ได้ใส่เกลือไปด้วยนะพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะได้ กินข้าวมันจะได้หาย
บีบมะนงมะนาวเข้าอืมบีบ
จ้ะ
บีบมะนาวนี่คือบีบให้เข้ากันเฉยๆนะคะไม่ยังไม่ได้ปรุงค่ะยังไม่ได้เครื่องปรุงเราต้องบีบ
เออใช่ ใช่
เครื่องให้เข้ากันก่อน
จ้ะ
อืม
แล้วเราจะทำไปทำไมด้วยพี่น้องแล้วก็เราก็จะใส่ดีด้วยค่ะแล้วเราก็จะทำเป็นเหมือนทอดนะคะก้อยขมทอดพี่น้องอันนี้สูตรก้อยขมทอดนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากกินดิบก็กินได้ แต่วันเนี้ยจิมาดัจจริตหนึ่งเองจะกินก้อยขมทอดนะ ก้อยขมทอดดูจะแก๊สท่าขยำเขานะพี่น้องอู้ยอย่าให้เราเด้อคนสุรินทร์บ้านเองอะขยำอือต้องขำขยำให้เข้ากันเนาะแก๊สเนาะ
อืมขยำเข้ากันกับเครื่อง
จ้ะ
มะนงมะนาวก็บีบเข้าไปก่อนให้มันเข้ากัน
จ้ะ แต่ฉันนะยายเพนยังไม่ได้หั่นผักให้เขาเลยนี่นะยายเพนจะลองเรามาดูอีกทีนะคะ ว่าตอนใส่เครื่องตอนไหนนะคะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ
อืมอืม
ตอนนี้ให้ยายแก๊สขยำไปก่อนยายเพนก็จะหั่นผักค่ะ ค่ะค่อยชมกันนะคะโตค่ะค่ะค่ะไปเป็นการขยำไอ้ขยำให้เข้ากันเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง
เออเออเออ
ต่อไปจะเป็นเครื่องปรุงนะคะ
อืม
อ้าวใส่อะไรคะใส่พริกป่น
พริกป่น
ถ้าใครชอบเผ็ดหรือ ไม่เผ็ดก็ตามสบายเนาะใครชอบมากชอบน้อย
อ่าพริกป่นหน่อยหนึ่งช้อนเออ
จ้า
แล้วก็
ข้าวคั่ว ให้เขาเห็นด้วยเออ
อืม
บ้านฉันเรียกข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง
ข้าวคั่วสัก
สอง
สองช้อน
อันนี้เนื้อหกร้อยกรัมเนาะแก๊สเนาะเนื้อเนื้อเนื้อบดหกร้อยกรัมด้วยค่ะ
จ้าหกร้อยกรัม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอาข้าวคั่วเราก็เอาตามใจตามตัวตัวเพราะเราต้องใส่เยอะหน่อยก็สาม
ไม่เห็น อ้าวไม่เห็น จ้ะไม่เห็นเอาเธอเบี่ยงไปอย่างนั้นหน่อยนึงโอเคแต่ฉันคนใส่ให้ก็ได้
อืม เออแล้วก็เอา
โอเคแล้วก็ใส่อะไรอีกผงนัวค่ะพี่น้อง
ผงนัวหน่อยค่ะ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ดิ อ้าวผงนัวจ้ะพี่น้องใครชอบมากชอบนะไม่ร่วงดอกเด้อผมนะคะ
อืมใส่
กินมาแล้วกินอืม
นัว นัวแล้วก็
เอาผงนัวใส่กี่ช้อน
ช้อนเดียวก่อนเราไม่ค่อยอื้อเยอะคือเยอะแท้นิดเดียวก่อนพอเออ
เอา เอาพี่น้องเด้อ ไม่เยอะหรอกอืมนี่ไงผงนัวเสร็จแล้วขาดอะไรรู้ไหมพี่น้องขาดดีไม่ได้เด้อค่ะดีดียี่ห้ออะไรนะจ๊ะเธอ
ดีของ
นี่ค่ะ
ไทยนะคะ
ดีเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยไม่ต้องไปหาจากเมืองไทยมาเลยเข้ามาขายในออสโลเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูด้วยค่ะดียี่ห้อนี้อร่อยมาก นี่ค่ะ ซูมให้ดูด้วยพี่น้องนี่ไง
จิ้มน้องพร
จ้ะ น้องโพนน้ำจิ้มเนื้อวัวนะคะพี่น้องนี่เห็นไหมพี่น้องใกล้เป็นก้อยละ เอาใส่นี่ไปนะจ๊ะ
อืม
อันนี้ใส่ ดีเข้าไปค่ะพี่น้องแต่อย่าใส่มากด้วยพี่น้องเพราะว่ามันเค็มเนาะเค็มด้วยใช่ไหมลองก่อนค่ะ ลองก่อน เห็นไหมพี่น้องน่ากินไหมจ๊ะนี่ค่ะ ก้อยขมค่ะ ก้อยขมเนื้อบดเนาะเองต้องพูดงี้
อืมอืม
เนื้อบดบางคนเขาชอบใช่เป็นชิ้นแต่พวกเราเปลี่ยนแปลงไงพี่น้องเองเอามาเป็น เนื้อบดเอา
เนื้อบดเราก็เอา
จ้ะ
จากเนื้อที่เขาบดคัดมา
จ้ะ อะไรพี่น้องเอ้ยดูท่าขยำกับแซ่บบันเกิดแล้วพี่น้อง ท่าขยำมันนะ โอเคผงขาวแล้วน้ำปลาต้องใส่ไหมแก๊ส
น้ำปลาก็ใส่แต่ว่าเราใส่เกลือไปแล้วเพราะเรายังไม่ได้ชิมเราเลยยังไม่ได้ชิมว่ามันจะต้องใส่อะไร
ใส่ไม่ต้องเยอะ อืม จ้ะ จ้ะเอาลองชิมที่นี่พอดีไหม ลองชิมยายเพ็ญชิมได้ด้วยยายเพ็ญเม็ดตัวนะยายเพ็ญชิมนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นของยิบ
เดี๋ยวจะชิม
อือหือ
แล้วอะไรต่อคะ
พี่น้องเอ้ย
ใส่
น้ำปลาหน่อยนึง
น้ำปลาหน่อย
น้ำปลากับดีไปเพิ่มอีกนิดนึงพี่น้องเพราะว่ามันเป็นก้อยขมเพราะเองจะเอาไปทอดพี่น้อง
เออดี
ทำทุกอย่างเหมือนลาบเนาะแก๊สเนาะ
ทำเหมือนกัน
สูตรเดียวก็ลาบเด้อพี่น้องเพียงแต่เองใส่ก้อยขมไปใช่ไหมแล้วก็ซื้อเนื้อบดเอา
อืม ขยำเครื่องให้เข้ากันแล้วค่อยมาปรุงทีหลัง
จ้ะ
อืมพอเราปรุงทีหลังเข้ากันเราก็ชิมดู
ชิมดู
เออ
ชิมดู จ้ะเอายายเพ็ญชิมอีกนิดหนึ่งทีนี้พอไหนถ้ามันได้ปุ๊บเนี่ยเองก็ค่อย พี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะเขาเรียกอะไรนะยายเพ็ญไม่เก่งอาหารดอก เขาบอกว่าขยำให้มะนาวให้เนื้อมันตายเนาะ
ให้เนื้อมันตายเหมือนเราบีบมะนาว
จ้ะ
ขยำด้วยกันแล้วเราใส่มะนาวไปเป็นไงเปรี้ยวพอไหม
จ้ะ เปรี้ยวยังไม่เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลย
อีกจักนิดหนึ่ง
เออเดี๋ยวงั้นเราก็เตะ
แต่ชิมชิมเอานะคะพี่น้องใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็ม
งั้นเราก็บีบมะนาว
หวานนี่คงไม่เท่าไรเนาะ
หวานเราไม่ใส่ดอกเราไม่ใส่เพราะว่า
ชอบ ไม่ใส่ เขาใส่เฉพาะเปรี้ยวก็เค็มก็อะไรก็ว่ากันไป
เออเค็ม
อืม พอทำไปนี่เสร็จแล้วนะพี่น้องนะมันจะออกมาเป็นงี้เดี๋ยวเราจะใส่ ใส่ไอ้พวกเครื่องนี้ด้วยไปพวก
อืม
เอ่อพวกเอ่อนี่นะคะ
ใบสะระแหน
ใบ่สะระแหน่ใบผักชีใบหอมพี่น้อง นี่จ้ะ เอาเอาแค่นี้ก่อนนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะปรุงเสร็จแล้วเออปรุงเสร็จก่อนเลยเองลองมาขยำแค่ทีนี้เอาใส่ไหมยายเพ็ญใส่เลยไหม
ใส่เลยนะแล้วได้เข้ายังยังไม่รู้ล่ะ
จ้ะ ได้แล้วล่ะ ได้แล้วล่ะ
อืมงั้นก็ปรุงเลย
เพราะว่าเราก็จะทอดอยู่เอาใส่ไปสักหน่อยนึงเดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มทีหลังก็ได้แกเพราะว่าเราจะ
โรยทีหลังเอา
เราว่าสะระแหน่ไม่ต้องใส่ไปก่อนไหม
ไม่ไม่
ไม่ต้องหรอกเพราะมาใส่ทีหลังเนาะ
สะระแหน่ผักสด
ค่ะที่นี่เอาลองเปิดเตานะคะให้เตาร้อนก่อน เตาร้อนก่อนเองจะทอดนะคะแล้วรสชาติมันจะกลมกล่อมยังไงให้น้ำน้ำร้อนร้อนก่อน อันนี้พี่น้องนี่เด้อเตรียมจะทอดแล้วให้น้ำมันร้อนก่อน นี่เด้อทำเป็นก้อนอย่างงี้อื้องามเองพี่น้องเอ้ยปั้นเก่งจริง เก่งทุกอย่างเลยยายแก๊สนะปั้นสวยเนี่ยพี่น้องเห็นไหมปั้นทำเหมือนลูกชิ้นเนาะ
มันเหมือนลูกชิ้นบุเล่ชุดบุเล่
บอลเลยเออ ทำจักห้าอันก็พอแก๊สลองดูช่วงร้อนน้ำร้อนนะพี่น้องนะยายแก๊สเขาก็จะทำ อ่าปั้น ปั้นก้อยขมพี่น้องสูตรใหม่เด้อไม่มีใครทำเด้อเนี่ยพูดถึงนะ
อืมเดี๋ยวทำลองดูเดี๋ยว
เออลองทำดูสิอย่าเอาใหญ่โพดเดี๋ยวมันไม่ค่อยสุกเอาปานกลางก็พอ จ้ะ สูตรใหม่ใช้ไรค่ะ แซ่บบ้านเกิดพี่น้อง
หอมแหนม
จ้ะ จ้ะทำแค่ห้าลูกเออแค่นี้พอค่ะนี่เห็นไหมคะ เอาก้อนเล็กๆก็พอแก๊สไม่ต้องเอาก้อนใหญ่หรอก อืม
ก้อนเล็กสามก้อนก็พอมั้ง
เออสามก้อนก็พอเอาพอละแค่นี้น้ำยังไม่ร้อนเลย น้ำมันยังไม่ร้อนแต่เทคนิคอันไหนอยู่ไม่รู้ไหมพี่น้องอะไรก็ช่างเด้อถ้าอยากให้ร้อนเร็วนะคะ เทคนิคยายเพนเด้อปิดฝา
ปิดฝา
ปิดฝาปุ๊บน้ำจะร้อนเร็วไม่ว่าจะต้มไข่หรือไม่ว่าอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ร้อนเร็ว นี่นะคะ
นี่เราก็ตั้งรอไว้
ตั้งรอไว้เออ จะลองทอดพี่น้ำร้อนยังนะ
ยัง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 ไม่ร้อน
อืม มันใช่เวลางั้นยายเพนวางก่อนเด้อให้น้ำร้อนก่อน เด้อค่ะทอดแล้วนะคะเอาเดี๋ยวเอาใส่อีกอันหนึ่งแก๊ส
ใส่ทีเดียวสามเลยก็ได้
ใส่ทีเดียวสามโทษทีนะยายเพนใช้มือนะคะล้างมือเรียบร้อยค่ะ ล้างมือเรียบร้อยระวังนะคะเดี๋ยวจะกระเด็นใส่มือใส่หนาเด้อจะไม่งามนะคะ เดี๋ยวรอให้มันจักพักหนึ่งมันจะออกมาเป็นรสชาติไงพี่น้องเอ้ยนี่ครั้งแรกด้วยค่ะที่ทำก้อยขมทอดสูตรก้อยขมทอดนะคะ สูตรใหม่ถ้าใครมีร้านอาหารก็ไปทำเด้อค่ะ หรือไม่ก็ทำไว้กินเองเอาไว้อ่า กินก็น้ำสามสีนะคะน้ำเปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหมพี่น้องดูทอดแล้วให้มันเหลืองสักนิดหนึ่งด้วยค่ะมันเหลืองไม่แก๊สนะ ดูมันจะเหลืองไหม เออไก่เนี่ยพี่น้อง ทอดให้มันดูเหลืองนิดหนึ่งมันจะได้สีแบบ ออกมาสวยนะพี่น้อง นี่ช่วงรอทอดนะคะแล้วยายเพนดู อันนั้นยายแก๊สใส่จานไปเลยก็ได้ดิแล้วก็
ไม่ต้องเอาผักมาโรยอีกผักแก้วไหน
เออเออ โอเคงั้นนะเอาผักด้วย เอางั้นเธอเอาผักด้วยเดี๋ยวฉันทอดอันนี้ให้เขาเห็นก่อน วันนี้ยายเพนพามาบ้านยายแก๊สด้วยค่ะพออะไรรู้ไหมมาทำกันค่ะพี่น้อง เห็นไหมขนาดเม็ดพริกยังทอดไปได้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหม สีสวยเด้พี่น้องสีเหมือนในลูกชิ้นน่ะ ก็เหมือนกับลาบทอดเลยพี่น้องเพียงแต่เปลี่ยนก้อยขม พี่น้องเอ้ยหมอนี่เลยจะบอกให้เด้อเอ้อเจาะ งามดาหมอโบราณน่ะพี่น้อง
โบราณเขา
เออนี่เด้อค่ะอีกนิดหนึ่งพออีกนิดหนึ่งพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวจะให้มาดูนะคะเซตก่อนค่ะนี่ฮะก้อยขมทอดค่ะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะพี่น้องซูมดูมันจะเหมือนลูกชิ้นค่ะ เนี่ยกับแก้มกินเข้าไปพริกด้วยพี่น้องใครอยาก เผ็ดอยากอะไรก็ได้อะเอายายแก๊สลองชิมที่เป็นไงคะ ชิมค่ะ นั่นเห็นไหม
เนื้อข้างในก็จะ
เนื้อข้างในค่ะนี่
จะจะกรอบอร่อยค่ะ
กรอบนุ่มอ่ะรสชาติเป็นไงคะเพื่อน
อืม อือหือ
เป็นไง
อร่อยมากเหมือนกับอืม
รสชาติเป็นไงคะเพื่อนเอายายเพนชิมด้วย
เอายาเป็นชิมดู อื
อือหือ
มอืมอร่อยอืมก็เหมือน
พี่น้อง อือหือพี่น้อง
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากๆพี่น้อง
มากเลยอืม
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินดิบเนาะ
อืม
อุ้ยสุดยอดเลยแก๊สเห็นไหม
อร่อย
จ้างั้นพี่น้องลองไปทำนะคะอร่อยแบบว่าบอกไม่ถูกกินก็กับแก้มกินกับไอ้กินเล่นได้กลางวัน
กินเล่นเป็นเป็นกับแกล้มเป็นใน
อืม อืม เวลาแขกใครไปมาพี่น้องเออทำให้กินเด้อนี่
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะได้ไม่ต้องกินดิบเนาะ
อืมอร่อย
อร่อยค่ะขอบคุณค่ะรสชาติกลมกล่อมเนาะ
อืม อืม
ขมนิดนึงอร่อยโอ้โหพี่น้องสุดยอดขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะส่งไปใน YouTube นะคะสวัสดีค่ะ